อ่ะสวัสดีครับ หาคำตอบจากองค์พระแหมก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนี้นะ นั่งดู YouTube โอ้โหผมในกุ้มใจจริง มีแต่ข่าวฆ่ากันตายยิงกันตาย ฟังแล้วแบบ ฟังแล้วแบบเซ็งเลยนะ บางทีชาวบ้านเนี่ยไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวอะไรด้วยเลย พวกก็ ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย โดนไปด้วยอะไรไปด้วย โหดทูโหดทูจริง อ่ะ นี่ เหรียญนี้จำได้ไหม เป็นเหรียญที่เท่าไหร่ อ่ะเหรียญอะไรรู้ไหมทายซิอ่าเหรียญจอบวัดขวาง แน่นอน เหรียญจอบวัดขวาง เป็นเหรียญหายาก มีมีหมุนเวียนกันอะที่พบเจอกันอะ ผมว่าไม่ใช่ผมว่าตั้งแต่คนแต่เก่าแล้ว เขาบอกว่ามีอยู่หลักสิบเหรียญเนี่ยแหละ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ อาจจะไม่ถึงสิบเหรียญหรืออาจจะสิบเหรียญหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่ทราบ แต่ที่ในชีวิตผมอะ ที่ผมได้เห็นเลยนะ ผมอะเคยผ่านมือผมมาทั้งหมดสามเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สี่นะครับ แล้วผมเคยเห็นจากคนอื่นอีกอ่ามีสองเหรียญ แต่สองเหรียญนั้นน่ะ หูหูเขาจะเทไม่ติดนะหนึ่งเหรียญมั้ง อันนั้นน่ะผมเคย ผมซื้อไม่ทัน อันนั้นนะ ไม่งั้นผมก็คงจะผ่านมาก็เป็นหกเหรียญ แต่คู่นั้นผมซื้อไม่ทัน แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งผมเห็น เขาเลี่ยมใส่ทองอย่างดีเลยสวยเลี่ยมแบบอลังการเลยเป็นงานแบบงานทำงานสร้างเลยนะเป็นเป็นทอง อันนั้นผมเห็นอีกเหรียญหนึ่งก็ทั้งหมดในชีวิตผมที่ผมเห็นนะ ผมผมผ่านมือ ผมผ่านมือมาสามแล้วก็เนี่ยครอบครองล่าสุดก็คือเป็นเหรียญที่สี่แล้วก็ได้เห็นอีกสองเหรียญที่ซื้อไม่ทัน ก็เป็นหกนะแล้วก็มีเหรียญอีกอันอีกเหรียญหนึ่งที่เขาเลี่ยมไว้ก็เป็นเจ็ดเหรียญที่ผมเห็นนะ เห็นกับตาได้ครอบครองได้ได้ผ่านมือได้ผ่านมือมาสามแล้วก็ได้ครอบครองเหรียญนี้เหรียญเหรียญที่สี่นะครับ ตามนั้นส่วนที่ยังไม่เห็นอีกไม่ทราบนะครับ อ่ะ เหรียญนี้อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวค่อยเอาออกเหรียญนี้คือตอนผมได้มาตอนแรกอ่ะเป็นเป็นเหรียญสภาพที่แบบ บางคนเขาชอบ คือบางคนเขาชอบนะ แบบว่าเป็นเป็นแบบผิวแบบออกจากกรุมาเลยอ่ะแต่ส่วนตัวผมอ่ะคือผม ผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นละแล้วอย่างผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบพระแบบ ผมชอบอะไรที่แบบสวยๆสะอาดสะอาดอะไรเนี้ยนะ ผมก็เลยเอามานะ ก็อาราธนายกมือไหว้หลวงพ่อนะครับ แล้วก็จัดการล้างนะ แรกๆก็ไปล้างแบบล้างสไลด์แปรงอะไรขัดเงี้ย แล้ว พอล้างมาเสร็จ พอซับแห้งเสร็จแบบ มัน มันมันมันยังไม่ใช่นะครับ ผมก็เลยจัดการล้างด้วยกรดอ่อนๆก็คือ อ่าน้ำส้มสายชูนะครับ มีการแช่ล้างอะไรเงี้ย แล้วก็เอาไปล้างสไลด์อีกรอบหนึ่งนะครับ พอนั้นมาโอเค เกลี้ยงเกลาดี นะ ก็ทำให้ได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ เหรียญนี้ ผมสังหรณ์นะผมมีความสังหรณ์อยู่อย่างนะผมสังหรณ์ว่า เหรียญเนี้ย ถ้าพ้นจากเหรียญนี้ไปแล้วอ่ะ ผมเชื่อนะว่าเหรียญที่ห้าของผมเนี่ย ไม่รู้เมื่อไหร่ผมจะเจอเพราะว่าผมที่เห็นเห็นกันเนี่ยที่ว่าเห็นกันหกเจ็ดเหรียญเนี่ยก็คือเป็นเหรียญที่แบบเอาออกมาโชว์กันมานานแล้วแต่แค่ว่าไม่มีการซื้อขายเท่านั้นเองแต่ผมอะในฐานะที่ผมมาเล่นวัดขวางเลยแล้วผมไปเจาะไปเจาะไปซื้อมานะครับแล้วก็แบ่งไปนะก็แบ่งไปอยู่ในพี่ พี่อ่าพี่ที่เขาศรัทธาวัดขวางนะ ไปอยู่กับพี่เขาทั้งหมดสามเหรียญเลยนะเหรียญนั้นน่ะอ่าเหรียญสามเหรียญของผมนะจนมาเหรียญเนี้ยเหรียญนี้จริงๆก็ไม่ได้มีการโพสต์ขายหรือว่าไม่ได้มีการเอามาออกขายหรือมาบอกขายใครทั้งสิ้นนะ ไม่มีการออกสื่อโซเชียลหรือว่าไม่มีการออกในการบอกปากเลยสิ้นผมอะไปถามเขาเอง ด้วยความสงสัยด้วยความสงสัยว่าผม ผมสงสัยว่าคนนี้น่าจะมีนะน่าจะมีนะเพราะว่าเขาเป็น แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องวัดขวางนะครับผมก็เลยไปถามพอไปถามปั๊บ สรุปแกก็บอกผมก็มีอยู่เหรียญนะแต่ผมก็ไม่คิดจะขายหรอกอ่าผมก็ไปก็ไป ก็นั่นแหละครับความอยากได้ก็อ่าโอเคเข้าใจอ่อนขาย บอกขายมาก็ ก็จัดกันมาครับจัดกันมาจัดมาจนได้นะครับก็ขอบพระคุณมากนะตอนนี้ที่พี่เขาก็น่าจะไม่มีแล้วล่ะและน่าจะมาเหรียญนี้เหรียญสุดท้ายเพราะนั้นผมสังหรณ์ว่าถ้าเหรียญเนี้ย ถ้าเกิดผม ออกจากมือผมไปอ่ะผมเชื่อว่า ชีวิตเนี้ยผมอาจจะไม่ได้ครอบครองอีกเลยนะผมว่าผมสังหรณ์ยังไงก็ไม่รู้นะเพราะว่าดูแล้วมันไม่มีครับมันไม่มีหมุนเวียนจริงๆนะและกระทั่งข้อมูลเนี่ย ผมลองไป search ใน Google อ่ะผมว่าน่าจะเป็นผมคนคนเดียวเนี่ยแหละที่เอามาทำแบบเป็นข้อมูลนะเวลา search Google อ่ะเหรียญจอบใหญ่วัดขวางเนี่ยจะเห็นคลิปผมเลยขึ้นมานะประมาณนั้นนะมาดูกันเอาว่าใครเจอก็เก็บแล้วกันครับเพราะว่า ผมบอกว่าผมกล้าพูดไว้ตรงนี้เลยนะว่าเหรียญเนี้ย ผมว่าน่าจะไม่มีปลอมนะเพราะว่ามันมันมันไม่มีตัวมันหาตัวไปถอดไม่ได้และอย่างเหรียญเนี้ย มันไม่ได้เป็นเหรียญที่แบบ รู้จักกันอะแม้กระทั่งคนที่เล่นเล่นเล่นแบบเล่นพระส่วนกลางอะเข้าใจคำว่าส่วนกลางไหมหรือจะเรียกว่าสากลนิยมเผลอๆเขาก็อาจจะไม่เคยเห็นเลยกันด้วยเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเหรียญเนี้ยมันจะต้องเป็นเหรียญคนที่เขาท้องที่จริงๆท้องที่จะรู้นะท้องที่นะก็จะรู้ว่ามีเหรียญนี้ แล้วก็จะอยู่กับคนที่แบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทั้งหมดแหละคือมันจะไม่ได้มีออกมาล่อนเล่จะไม่มีการหลุดออกมาตลาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฟังดูแล้วไม่ใช่ว่าผมมาปั้นแต่งให้มันมีมูลค่าเรื่องต่างๆนะ นึกออกไหมคือผมฟังดูผมเล่าให้ฟังหลายๆคนว่าเป็นแบบนี้แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเชื่อผมไหมไม่มีใครไม่มีตัวเอาตัวเนี่ยไปถอดแล้วเอาไปทำขายเพราะว่ามันไม่ได้รับความนิยมอันนี้คือมันต้องผู้ที่ศรัทธาแล้วก็เข้าใจเรื่อง หลวงพ่อเงินจริงๆนะแล้วก็วัดขวางจริงก็คือตัวจริงอ่ะตัวจริงวัดขวางจะต้องมีอ่ะอย่างน้อยคุณต้องมีอ่ะถ้าเกิดคุณเป็นตัวจริงนะถือว่าเป็นที่สุดละ นะครับอ่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สี่ เหรียญนี้สวยทุกอย่างนะสวยทุกอย่างนะ สมบูรณ์ทุกอย่างเลยได้มาชนิดที่ว่าผมว่าเดิมที่สุดในบรรดาที่สี่เหรียญที่ผมได้มาแต่ผมไปล้างนะผมล้างผมบอกนะ ผมล้างหน่อยเพราะผมอยากรู้อยากเห็นนะ เหรียญนี้สมบูรณ์สวยนะครับแต่มีข้อเสียนิดเดียวคือนี่มันคดเหรียญนี้คด เนื่องเนื่องจากหุ่นเทียนไม่แปลกครับเนื่องจากหุ่นเทียนแบ็คคด อ่าแล้วก็อีกอันนึงตำหนิเลยตำหนิตำหนิหลักของเหรียญนี้คือเขา ไม่ค่อยติด อ่าเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดูใกล้ๆกันเหรียญนี้เดี๋ยวพยายามจะให้คลิปไม่ยาวนะบ่นเพ้อเลยก็ปาไปหกนาทีแล้ว นี่เหรียญนี้นะครับสำคัญเลยก็คือเหรียญนี้เป็นเหรียญแบบประกอบร่างก็คือเหรียญแบบสองชิ้นนะจะต่างกับบางคานจะต่างกับบางคานเพราะว่าถ้าเป็นบางคานเนี่ยคือหุ่นเทียนเขาหรือว่าแม่พิมพ์เขาก็คือส่วนของเหรียญกับส่วนของหูเนี่ยก็คือเป็นส่วนเดียวกันนึกออกไหม คือเขาก็จะกดแม่พิมพ์หรือว่าเขาเทเทออกมาเนี่ยคือจะเป็นลักษณะเป็นเหรียญแล้วก็มีหูยาวๆนะครับแล้วก็เอาไปดัด ดัดนะครับดัดให้เป็นโค้งอ่ะเป็นหูแล้วก็ใช้ความร้อนแปะอันนั้นคือบางคานแต่เหรียญวัดขวางเนี่ย คือส่วนเหรียญเนี่ยจะเป็นหนึ่งชิ้นเนี่ยส่วนเหรียญนี่หนึ่งชิ้นนะครับส่วนที่สองก็คือหูนะครับคือแยกชิ้นเลยและเอามาประกอบกันด้วยใช้ความร้อน แปะลงไปอ่านี้หลายๆท่านทราบอยู่แล้วเพราะคนที่มาดูผมผมว่าทุกคนสั่งศรัทธาหลวงพ่อเงินอยู่แล้วน่าจะทราบอยู่แล้วกระบวนการสร้างอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีการต่อชนวน นะอ่า เพราะฉะนั้นเหรียญนี้จะเป็นเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ก็คือจะเป็นสองชิ้นนะครับ อ่า ของห้วยเขนก็ไม่เหมือนกันห้วยเขนเขาก็หูเขาส่วนใหญ่หูเขาจะไม่ติดอ่ะหูเขาจะแบบ เหมือนกับเขาถอดอ่ะเขาถอดพิมพ์จากจากเหรียญจอบบางคานนะครับแล้วหูหูของห้วยเขนเขาส่วนใหญ่จะเป็นแบบหูแบบ หูไม่ชัดอ่ะหูบี้บี้อ่ะบางทีหน้าตาพระก็จะไม่ชัดด้วยพระของทางห้วยเขนนะ เหรียญจอบห้วยเขนก็มีนะครับผมก็ตามตามอยู่เหมือนกันแต่แค่ว่าผมยังไม่เจอเหรียญสวยๆเท่านั้นเองอย่างเช่นเหรียญจอบเล็กอ่ะที่เขาเรียกว่าอะไรนะปากกระเบนอ่ะผมก็มีโอกาสจะได้เสียหลายครั้งแล้วแต่ว่า มันไม่ค่อยถูกใจอ่ะมันไม่ค่อยถูกใจเท่านั้นเองเดี๋ยวไว้ถ้าได้จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ อ่าเหรียญนี้ นี่คือเอกลักษณ์เลยวัดขวางคือหน้าตาเขาจะต่างกับบางคานครับเขาจะเขาจะมีเอกลักษณ์เป็นของเขาเลยคือถ้าเป็นบางคานเนี่ยจะเป็นทรงประมาณนี้ เนี่ยคือจะเป็นหุ่นเป็นรูปร่างทรงประมาณนี้ซึ่ง มาเปรียบเทียบดูแล้วอ่ะ เห็นป่ะเหรียญวัดขวางเนี่ยจะมีขนาดที่กว้างและใหญ่กว่า องค์พระอะไรต่ออะไรเนี่ยหน้าตาเขาจะมีเอกลักษณ์นะชัดเจนนะนึกออกไหมคือเราเห็นปั๊บเรารู้เลยนี่คือวัดขวาง สำหรับคนที่รู้นะสำหรับคนที่รู้สำหรับคนที่เคยเห็นแล้วหรือว่าคนที่มาเห็นคลิปผมแล้วเนี่ยจะรู้แล้วว่าต่อไปเนี้ยเจอแบบนี้นี่คือเหรียญวัดขวาง นะครับ อ่ะ ลักษณะพิมพ์ทรงก็จะมีเนี่ยดูก็จะมีพื้นฐานมาจากแปะยิ้มนะครับนึกภาพแปะยิ้มออกไหม อ่ะคุณลองนึกนะภาพแปะยิ้มภาพพิมพ์นิยมฐานสูงอะไรประมาณเนี้ยก็คือเนี่ยหน้าตาจะประมาณเนี้ยคือจะมีความชัดล่ำใหญ่ เนี่ยหูตาอะไรเนี่ยคือเขาจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยคือคนออกแบบอะผมเชื่อเลยนะว่ากู่วัดขวางเนี่ยคนออกแบบเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาแน่ๆผมว่าคนที่สร้างพระวัดขวางเนี่ยหรือว่าคนที่มาดำเนินการเรื่องการจัดสร้างวัดขวางเนี่ยให้หลวงพ่อเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถทางด้านศิลปะค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะว่าลองดูดิ ลักษณะแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรสรีระสรีระหลวงพ่อหรือว่าพวกอนาโตมีหรือว่าการออกแบบต่างๆคุณดูนะเขาจะมีความสละสลวยซึ่งจะมีความแตกต่างกับบางคาน นึกออกไหมบางคานเขาก็จะมีศิลปะของเขาอะก็คือแบบประมาณเนี้ยให้ดูหน้าดูตานะ เดี๋ยวแป๊บนึงศิลปะของบางคานก็จะแบบอย่างเงี้ยคือนึกเข้าใจไหมครับ เนี่ยจะประมาณเนี้ยคือจะประมาณเนี้ยหนีกันไม่มากแล้วแต่พิมพ์แล้วแต่ทรงเนี่ยไหมล่ะอ่าแต่พอมาวัดขวางเนี่ย วัดขวางเนี่ยอันเนี้ยเห็นปะ เห็นไหมศิลปะเขาอะจริงๆก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันหรอกแต่ว่าอันเนี้ยคือ คือผมว่าเป็นช่างที่ค่อนข้างเก่งเก่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นติดสูงเลยคือมีความ มีสไตล์เป็นของตัวเองในการออกแบบอะนึกออกไหมอ่ะคุณลองคิดดูดิ เขาต้องใช้ความกล้าขนาดไหนคุณลองคุณลองคิดตามผมนะเนี่ย ในเมื่อในเมื่อการสร้างหลวงพ่อเงินเนี่ยคือจะเป็นแพทเทิร์นแบบเนี้ย นึกออกไหมเหมือนการสร้างพระเขาก็จะสร้างเหมือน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 กันมาเหมือนพระกิ่งก็เหมือนกันสังเกตคือเขาจะมีต้นแบบแล้วก็จะสร้างแบบนั้นอะรอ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 กันไปนึกออกไหม ถ้าไม่ใช่เป็นการถอดพิมพ์ก็จะเป็นการขึ้นแบบใหม่คือมันก็จะเป็นแพทเทิร์นนั้นอะ นึกออกไหมแต่ ในฐานะที่ผมเป็นคนทำงานศิลปะคือคนเรามันต้องมีความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมก็คือเอาพื้นฐานเดิมแล้วมาสร้างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยก็จะกลายเป็นแปะยิ้มนึกออกไหม แล้วเพราะฉะนั้นน่ะผมเชื่อว่าช่างคนนี้ต้องมีความเป็นติดติดสูงเลยคือมันต้องมีแบบแรงบันดาลใจหรือต้องมีความชอบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือสร้างสรรค์งานขึ้นมาเห็นไหม แล้วดูดิ เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันเรื่องแปะยิ้มนะแต่ว่าให้ดูลักษณะเนี่ยลักษณะแพทเทิร์นของเนี่ยของพิมพ์พิมพ์เนี่ยปะ พิมพ์ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันอ่ะคือจะค่อนข้างมีความใหญ่ชัดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของตาเรื่องของจมูกเนี่ย หูเหยเห็นไหมคือเขาเน้นความชัดความสละสลวยนะครับเนี่ย เห็นปะใบหน้าที่ใหญ่นะครับลูกตาที่แบบชัดจมูกชัดปากชัดดีไม่ดีผมว่าอาจจะเป็น ฝีมือช่างแบบ ไม่รู้สิรูปลักษณ์อาจจะออกไปทาง พระจีนๆหน่อยหรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับ อ่ะนี่มาดู จริงๆเนี่ยผมต้องไปล้างมือนะเพราะว่าผมล้างออกมาแล้วสวยมากคือผิวที่แบบเป็นทองบวบปังสวยงามมากเลย เนี่ยคุณดูนะหน้าตาเห็นปะชัดนะครับหูนี่ติดเลยนี่ หูเนี่ยเป็นหูแบบเหมือนวงพระจันทร์นะครับวงพระจันทร์เสี้ยวอ่ะเนี่ยแล้วก็จะมีตุ่มในตรงหูนี่ด้วยนะเพราะฉะนั้นผมว่าสองข้างนี้ก็น่าจะไม่ต่างกันนะครับ คางนี่ลึกเลยชัดเห็นไหมชัดเจนมากอ่ะชัดชัดไปหมดอ่ะ เห็นไหมแขนเขินนี่ล่ำใหญ่นะครับเนี่ยเส้นสายชัดเจนชัดเจนเลย เป็นลักษณะของพระแท้ที่มันออกมาจากแม่พิมพ์จริงๆอะครับไม่ใช่เป็นการถอดซ้ำซากนะครับ เห็นไหม สังกติเอ้ยเนี่ยมีเส้นเนี่ยมีเส้นทับเนี่ยมีเส้นทับเพราะฉะนั้นน่ะผมว่าลักษณะแบบกุ เอ่ออย่างเช่นพิมพ์แปรยิ้มที่มีเส้นแตกตรงเนี้ยผมว่าเผลอๆอะ เผลอๆอาจจะไม่ใช่เป็นการเส้นเส้นที่เขาแกะผ้าหรอกผมว่าจริงๆอาจจะตั้งใจก็ได้กับเส้นนี้อาจจะมองเป็นว่า ลักษณะสังกติของหลวงพ่อเวลาทับซ้อนกันอ่ะอาจจะมีเส้นซ้อนตรงนี้ก็ได้มั้งอันนี้มองนะเมื่อก่อนผมก็มองว่าเป็นเป็นลักษณะแบบแกะผิดอะไรเงี้ยแล้วเหลือเส้นไว้แต่จริงบางที การสร้างงานศิลปะอะไรบางครั้งอ่ะ คืออาจจะมองจากความจริงแล้วก็จำลองมาก็ได้นะมองได้หลายรูปแบบนะครับนี่ นี่ตรงนี้ริ้วริ้วตรงนี้ ริ้วตรงนี้ดูเหมือนโค้งๆนะเหมือนเป็นเส้นโค้งๆนะอ่า เห็นปะ เนี่ยทีแรกผมดูผมก็นึกว่าเป็นมือนะแล้วตรงนี้เป็นมือแต่จริงไม่ใช่น่าจะเป็นเส้นจีวรนะครับเนี่ยแล้วตรงนี้มือเขาติดกัน ไม่ได้แยกออกจากกันนะครับแข้งเนี่ยเป็นลำเป็นสันออกมาเลยเนี่ยเรียวเห็นปะเรียว ชัดเจนนะครับมีความชัดลึกทุกจุดทุกส่วนเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นแท่งออกไปเลย นี่แล้วส่วนเม็ดไข่ปลาเนี่ย เนี่ยเห็นปะเส้นเส้นนอกเส้นในเห็นไหมครับเนี่ยชัดตั้งเลยเห็นไหมเนี่ยลึกลึกเลยอะ ลึกแบบชนิดที่ว่าลึกลึกไปเลยอ่ะลึกลึกหลายหลายมิลอ่ะเนี่ยเห็นปะลึกชัดเม็ดนี่กลมชัดเลย ชัดเจน เนี่ย ขอบนี่ก็เหมือนกันไหมนะลึกชัด คือพิมพ์ชัดเจนครับออกมาจากแม่พิมพ์ออกมาจากแม่พิมพ์อ่ะไม่ได้มีการถอดซ้ำซากแน่นอน เนี่ย เห็นปะ ชัดเจนนี่แล้วที่สำคัญตรงนี้คือตำหนินะครับเนี่ยเดิมทีแล้วเส้นเนี้ย จะวิ่งมาตรงนี้นะเขาจะไม่ได้วิ่งตรงมานี่นะเขาจะเป็นเส้นที่วิ่งแล้วก็มันจะเป็นเส้นแตกเนี่ยนะครับฉีกออกไปเนี่ยแล้ววิ่งตรงเนี้ยจริงๆนี่ก็มีนะแต่ว่าเหมือนกับ เห็นไหม คือเทแล้วมันจะเป็นเนื้อแบบเนื้อเกินเนื้อเดือดอะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นนะครับก็ธรรมดาครับของพระหล่อ แค่เราดูเบสิกดูทั่วไปก็เข้าใจได้แล้วครับบางทีตำหนิก็ไม่ต้องเป๊ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นเส้นนะครับเนี่ยฉีกตรงเนี้ยแล้ววิ่งเฉียงขึ้นมาเลย เนี่ยมาจนถึงบริเวณแข้งหลวงพ่อเลยนะครับ เนี่ยนี่คือตำหนิของพิมพ์นะ แล้วจริงๆอ่ะมันจะมีพวกเนี่ยเส้นแตกตามซอกตามอะไรอีกแต่จริงๆผมไม่อยากไม่อยากระบุหรอกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต้องเก็บหลายๆเหรียญเพราะปัจจุบันนี้ผมก็ขายกินไปหมดแล้ว <laughs> ก็เหลือเหรียญเนี้ย นะครับบริเวณข้างแต่งเรียบร้อยนะเหรียญวัดขวางบอกเลยเป็นเหรียญที่ทำเรียบร้อยมาก เห็นไหม เป็นลักษณะแม่พิมพ์อ่ะเนี่ยส่วนของในแม่พิมพ์ตรงนี้ก็คือเป็นเนื้อที่เกินจากแม่พิมพ์เพราะฉะนั้นผมว่าการผลิตอ่ะเขาน่าจะเอา เอาขี้ผึ้งอ่ะน่าจะไม่ใช้กระบวนการเทเพราะว่าน่าจะเป็นขี้ผึ้งที่พอจะนวดได้ขี้ผึ้งที่ทนความร้อนพอจะนวดได้แล้วกดลงไปในพิมพ์แล้วตอนเนี้ย มันจะเหมือนการกดแบบพระสมเด็จอ่ะนึกออกไหมเขาก็จะได้เป็นพิมพ์ที่แบบออกเป็นมีปีกค่อนข้างแบบเหมือนซาลาเปาแล้วก็มีการตัดแต่งตัดแต่งให้ได้ทรงเนี้ยนะครับแล้วเอามาติดหูนึกออกไหม เพราะนี่ดูไม่ได้เป็นลักษณะแม่พิมพ์บังคับ เนี่ยมันเหมือนมีร่องรอยการแบบเหลี่ยมๆอ่ะเข้าใจคำว่าเหลี่ยมๆไหมเหลี่ยมตัดอ่ะ ตัดเพื่อให้ได้รูปทรงเนี่ย นึกออกไหม อ่า บริเวณหลังที่พบส่วนใหญ่ก็เป็นหลังเนี้ยแหละครับหลังเรียบแล้วก็จะมีการตกแต่งตกแต่งมีตะไบอ่ะตะไบมากตะไบน้อยแล้วแต่เหรียญต้องไปย้อนคลิปผมดูนะว่าหลังแต่ละเหรียญนะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับมีรอยชนวนเข้านี่แน่นอนชัดเจนเป็นพระแบบต่อช่อชนวนอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องเนื้อหาแน่นอนครับเอกลักษณ์ของวัดขวางอ่ะผมบอกแล้วว่า คือวัดขวางเนี่ยในเนื้อเนี่ยคุณส่องเข้าไปอ่ะเขาจะเป็นทองเหลืองเป็นทองบวบ เข้าใจคำว่าทองบวบไหมทองบวบคือจะเป็นทองที่แบบสุกปลั่งนี่ องค์นี้ที่ล้างไว้เนี่ยอ่ะเอามาเป็นครูอีกรอบนึงเนี่ยเห็นไหมดูในกล้องเห็นไหมสุกปลั่งสำหรับองค์ที่ล้างออกมาเกลี้ยงเลยนะ เนี่ยองค์นี้ล้างไว้นานแล้วเห็นไหม สุกปลั่งแล้วในเนื้อเขาเนี่ย ในเนื้อเขาเนี่ย ถ้ากรณีที่เป็นพระแบบลงกลุ่มมีสนิมนะครับก็จะมีสนิมอยู่สามสีก็คือจะมีสนิมกลุ่มที่ว่าเป็นเนี่ยเห็นไหมสีแสดสีดำแล้วก็สีเขียว นึกออกไหม อ่าประมาณนี้นะประมาณนี้แล้วเนื้อเนี่ยจะต้องเนื้อเป็นองค์ที่จะเอาน่าจะต้องเป็นเนื้อแบบทองแบบสุกปังเรียกว่าทองบวบประมาณนั้นนะครับองค์นี้ก็เช่นกันนี่ ส่องเข้าไปเนี่ยเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมเนี่ย มีเงินน่ะมีลักษณะเป็นเป็นเงินน่ะเงินโบราณที่มันละลายไม่หมดอ่ะ เห็นปะละลายไม่หมดอ่ะปะปนอยู่ในเหรียญเนี่ยชัดเจนเนี่ยตามหงตามหูมีหมดเห็นไหมเนี่ย เนี่ยตามขอบตามต่างๆเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยวัดขวางเนี่ยถ้าเกิดคุณล้างออกไปแล้วอะ หลายๆองค์นะบางองค์ก็ไม่มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ส่วนใหญ่ผมส่องดูว่าแบบมันจะมีปะปนนะครับส่วนใหญ่นะครับ เนี่ย เห็นไหม โอ้ตอนนี้คุณภรรยาผมเขา ผมอ่าผมผมทำระบบคาราโอเกะเขาโอ้โห เพลงร้องคาราโอเกะเสียงลั่นเลย อ่ะบ้านผมเป็นบ้านที่แบบมีความสุขนะใช้ชีวิตให้ให้มันมีความสุขโดยที่มันไม่ ไปเดือดร้อนหรือว่าไปทุกข์ใครนะครับเนี่ยเห็นไหม สนิมมีครบนะครับ มีครบแต่แค่ว่าเหรียญเนี้ยขาดสีเขียวก็เพราะพี่ผมบอกแล้วว่า บางทีอ่ะสีเขียวมันจะมาพร้อมกับความชื้นนะครับแล้วก็ตอนแรกๆเลยอ่ะที่ผมได้มาเนี่ยบัวเหรียญเนี้ยจะมีเห็นไหมเนี่ยยังมียังมีคราบดินเกาะอยู่เนี่ยยังมีดินเกาะเป็นก้อนเลยคือเป็นแบบ ดินอ่ะดินดินกลัวที่ผมบอกอ่ะแต่เนี่ยผมล้างนะแล้วผมล้างน้ำส้มสายชูด้วย เนี่ยตรงนี้มันมีพายเงิน เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีลักษณะพายเงินเนี่ยเป็นเนื้อเงินที่ยังไม่ละลายแป๊บนึงจะพลิกยังไงดีวะ นี่นี่นี่ในในซอกเนี่ยเห็นไหม อ่าเนี่ยเนี่ยแป๊บนึง อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับเป็นลักษณะเงินเนี่ยตรงนี้เป็นเงินเลยที่ไม่ละลายแล้วก็ในผิวเนี่ยในผิวหลวงพ่อเนี่ย มีลักษณะแบบเป็นเงินนะครับเงินที่ไม่ละลายแล้วก็จะมีลักษณะทองแดงที่ไม่ละลายด้วย เห็นปะจะมีอยู่ในผิวแล้วผิวเขาจะไม่ตึงนะครับผมบอกหลายครั้งเห็นไหมจะเป็นแบบเกล็ดๆเหมือนผงชูรสหรือว่าเอ่อการเซตตัว นึกออกไหมเพราะว่า โลหะโบราณน่ะเขาไม่มีทองเหลืองเป็นสำเร็จเป็นก้อนนะครับแบบชั่งกิโลมาแล้วมาหล่อเลยไม่มีเขาต้องเอามาผสมเองนะครับเพื่อให้ได้ทองเหลือง แล้วทองโบราณจะไม่เหมือนทองปัจจุบันเนี้ยคุณสังเกตดูดิทองปัจจุบันเนี้ยเขาหล่อมา มันเป็นทองเหลืองนะก็จริงหล่อใหม่ๆมันก็สั้นแต่เวลานั้นสีมันจะซีดๆครับแต่ทองเหลืองโบราณน่ะคุณไปดูก็ได้หลวงพ่อเดิมใครมีพนมลอกคุณลองไปดูดิ ทองก็จะสุกๆนะแต่พนมลอกเขาจะออกไปทางอมขาวหน่อยๆนะแต่ถ้าเป็นหลวงพ่อเงินเนี่ย หลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับเนี่ย คือ เดี๋ยวดูในกล้องเห็นไหม ทองจะเป็นแบบนี้ ที่ทันยุคนะ นี่ทองจะเป็นแบบนี้ อ่ะ ให้ดูอีก มีเต่าผมว่าผมมีมีเต่าอยู่ตรงนี้ตัวนะผมไม่รู้ไปไว้ไหนป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงหาเต่าอ่ะ เออเต่าไม่มีละไม่เป็นไรอ่ะดูนี่อีกองค์นี่ เห็นไหม เห็นไหม อ่าเขาจะเป็นทองนี่ห้วยเขน นี่ห้วยเขนนี่ล้างหนักเลยอันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนทองคำเลยเห็นไหม คือทองโบราณอ่ะเขาจะเป็นทองจริงๆครับคือดูแล้วเป็นทองอ่ะนึกออกไหมแต่ทองยุคใหม่เนี่ยมันเป็นทองเหลืองครับมันมันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันจริงๆนะ เห็นไหม นี่แล้วคุณดูนะเนี่ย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 ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ที่เป็นเป็นสีดำๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันอยู่ในเนื้อเลยนะ เห็นไหม เนี่ยต้องล้างถึงจะเห็นนึกออกไหมไอ้ส่วนที่มันเกาะบนผิวก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าพระวัดขวางเนี่ยผมสันนิษฐานว่ามีการลงรักนะ เนี่ยแล้วตรงเนี้ยมันเป็นการแยกการปิของเนื้อพระอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีสีดำๆตามซอกเนี่ยแล้วดูมีเสน่ห์มากเลยเห็นไหม เห็นไหม ขอโทษนะครับที่แบบเดี๋ยวว่าเวียนหัวมือแต่ว่าพยายามนิ่งเห็นไหม เนี่ย สนิมมันต้องเป็นสนิมจริงๆนะครับไม่ใช่แบบเอาอะไรมาทาให้เลอะอ่ะเข้าใจไหม สนิมต้องเป็นสนิมไม่ใช่แบบสนิมเนี่ยมันเกิดจากธรรมชาติเกิดจากการย่อยสลายการเสียหายของเนื้อพระแล้วถึงจะเกิดสนิมนะครับไล่เรียงลำดับสีไปเรื่อยๆ เริ่มจากสีแดงสีแสดนะครับสีน้ำตาลเข้มจนไต่ระดับไปจนถึงสีดำนะครับ เห็นไหม เราสามารถแยกแยะได้นะระหว่างลักกับสนิมอะลักนี่คือมันจะเกาะอยู่ที่แบบเป็นพื้นนะแต่ถ้าสนิมเนี่ยมันจะกินเกาะอยู่ในเนื้อนะครับเข้าใจได้ เห็นไหมเนี่ยมีเงินปะปลายพลิกมาด้านหลังเนี่ยในเนื้อเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นปะ เนี่ยเข้าใจง่ายครับ เนี่ยแล้วรอยตะไบอ่ะเหตุผลที่ว่าเขาตะไบอ่ะบางบางองค์ที่ผมได้มาบางทีบางองค์เนี่ยก็ตะไบไม่ได้เต็มแบบนี้นะคือเหตุผลนี่แหละเขาหล่อมาบ้างแล้วมันเป็นแบบเดือดๆอ่ะมันน่าจะเป็นแบบคมๆนะครับเขาก็เลยตะไบมาแต่งให้เรียบร้อย คือวัดขวางเนี่ยการเก็บงานเนี่ยไม่ต่างอะไรกับห้วยเขนเลยคือเรียบร้อยงานจะเรียบร้อยเก็บก้นเก็บอะไรเรียบร้อยอะครับนึกออกไหม เขาพระใต้ก็เหมือนกันงานก็จะเรียบร้อยผมสังเกตดูเนี่ยพระที่ที่เป็นพระแท้ส่วนใหญ่งานเนี่ยเขาเรียบร้อยหมดอะครับเก็บเรียบร้อยเนื้อหาชัดเจนดูเข้าใจง่ายเนื้อหาจะอยู่ในโซนเดียวกันเก่าแห้งแล้วทองเนี่ยจะเป็นทองแบบทองสุกปลั่งอะทองแบบ ทองสุกปังอะเห็นปั๊บเข้าใจได้เลยอะคือเวลาเดินเนี่ยเดินผ่านแผงพระเนี่ยปั๊บแล้วก็เราเห็นเนื้อทองเนี่ย ถ้าองค์ไหนที่แบบเห็นแล้วมันคุ้นตาเนี่ยเราก็อยากจะหยิบส่องอะแต่ถ้าไหนมาแบบดูว่ามันซีดๆเงี้ยหรือว่าสนิมแบบสนิมประดิษฐ์เนี่ยผมสามารถแยกได้นะปัจจุบันเนี้ยคือผมรู้เลยว่าสนิมเนี่ยไม่เป็นสนิมแบบ สนิมผสมกาวผสมผสมทำเลอะคือสนิมนั้นมันเกิดจากในเนื้อนะครับแล้วค่อยเกาะตัวออกมาแล้วบางองค์อ่ะเขาจะทำเลอะโดยเฉพาะพระที่แบบผิวมันๆนะมันๆนะดูให้ดีๆเลยคือถ้าพระนั่นจริงเขาจะแห้งนะครับผิวก็จะแห้งเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแต่ถ้าเราไปจับบ่อยๆก็ไม่ดีเหมือนกัน จับบ่อยๆก็ไขมันเราก็จะไปนั่นเหมือนกันเนี่ยเวลาผมจะมาจับพระเนี่ยเวลาที่ผมล้างดีแล้วอะผมก็ต้องไปล้างให้สะอาดนะมืออะนะครับแล้วก็มา เนี่ย เนี่ยความเป็นพระแท้มันจะแห้งนะครับมันจะแห้งมันจะแบบ เข้าใจง่ายอะเข้าใจง่ายผมไม่จะไม่รู้จะบัญญัติอะไรขึ้นมานะครับอ่ะนี่เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ เหรียญนี้อยากจะเก็บไว้ให้ได้นานที่สุดนะครับเดี๋ยวถ้าไว้เดือดร้อนหรือว่าอะไรจริงๆก็หรือไม่ก็ แต่เหรียญนี้ผมรู้สึกเหรียญนี้ผมจะซื้อมาในราคาที่สูงที่สุดในบรรดาที่ซื้อมาทั้งหมด สี่เหรียญนะที่ผ่านมือมาเหรียญนี้ซื้อแพงที่สุดนะว่าว่ามันน่าจะเป็นเหรียญสุดท้ายจริงๆที่แบบที่ยังสามารถเจอได้ที่สามารถคนที่คนที่อยู่ในแวดวงวัดขวางที่จะเอามาโชว์แล้วสามารถมองเห็นได้นะแต่ที่เรามองไม่เห็นเนี่ย คือจะอยู่ในที่ที่ถูกที่ถูกถูกถูกทางหมดแล้วอ่ะก็น่าจะอยู่ในคนที่เขาเก็บและสะสมอ่ะแล้วคนที่เขาเก็บที่สะสมอ่ะกับคนที่เขาเล่นเนี่ยมูลค่ามันต่างกันนะคนที่เขาเก็บคือเขาไม่ได้เดือดร้อนเขาไม่ได้ร้อนเนื้อร้อนใจเรื่องเงินน่ะเพราะฉะนั้นเราเราไปซื้อของแบบกันงั้นน่ะลำบากครับลำบากบางทีดิว ถ้าเงินถ้ามูลค่ามันไม่เหมาะสมกับจิตใจเขาจริงทีเราก็ไม่ได้ของเขาออกมาหรอกครับนะ แล้วเนี่ยเย็นนี้ผมมีดิวกับ อ่าเป็นพระกู่วัดขวางนะครับก็จะมีพิมพ์แปะยิ้ม พิมพ์ ขี้ตาเล็กแล้วก็ที่สำคัญอ่ะเป็นพิมพ์ขี้ตาใหญ่แต่ว่าเขาเปิดราคามา ผมก็เลยเดี๋ยวขอเบรกเดี๋ยวเย็นผมไปคุยกับเขาอีกทีนะแต่ว่าแจ๋วแจ๋วมากเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าได้มาจะมาโชว์เป็นพระเดิมครับเป็นพระเดิมพระบ้านครับพระเดิมพระบ้านแล้วก็เป็นพระที่เขาเก็บตั้งแต่ยุคนั้นมาด้วยนะครับโอเคคลิปนี้เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างกดติดตามกดแจ้งเตือนกดไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้แยกย้ายสวัสดีครับ